สวัสดีสมาชิกครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการซ่อมนะครับการซ่อมมัลติมิเตอร์ ดิจิตอลตัวนี้นะครับมี 2 ตัวนะครับ พอดี 1 ตัวนี้นะครับมันเสียนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อมาใช้ใหม่ แล้วคราวนี้ก็ ได้อยากรู้นะครับว่ามัน เสียเพราะอะไรนะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อมาอีก 1 ตัวเพื่อที่จะมาดูว่า มาเทียบเคียงมาตรวจสอบนะครับ ว่าอะไรมันเสียหรืออะไรที่มันผิดแปลกไปตัวที่ดีกับตัวที่ไม่ดี น่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่มันเสียนะครับ ผมจะดูที่มันเสียก็คือมันใช้ได้อยู่นะครับ มันใช้ได้อยู่แต่ว่ามันใช้แล้ว มันลำบากนะครับ มันลำบาก คือลำบากก็คือหมายถึงว่านะครับ ความเที่ยงตรงมันไม่มีนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี้ผมตั้งย่านไว้ที่โอห์มนะครับ ตั้งย่านไว้ที่โอห์มเมื่อผมแตะนะครับผมแตะนะครับ มัน คือ มันไม่ได้ zero นะครับ มันไม่ได้ zero โอห์มมันก็ผิดเพี้ยนไป แต่ว่ามันจะได้ zero โอห์มตอนที่นะครับ มือเรากดตรงนี้นะครับ มือเรา กด ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับไอ้ตัวที่มันหมุนที่มัน หาย่านเนี่ยนะครับ บางครั้งมันก็จะได้ หรือบางครั้งเราก็จะหมุนกลับไปกลับมานะจนได้นะครับ แต่ว่านะเห็นไหมครับมันมาแล้วเป็นบางครั้งมันก็มานะครับ บางครั้งมันไม่มาเลยนะครับ แต่ว่าหนึ่งตัวนี้นะครับ ยังใช้ดีอยู่ นะครับยังใช้ดีอยู่นะครับตั้งย่านไว้ที่ 2K นะครับ 2K โอห์มก็มือแตะนะครับ อันนี้ได้ 0 โอห์มนะครับ000เลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับ มาแกะซ่อมลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็เลยอยากจะเป็น ทำคลิปมาเป็น วิทยาทานนะครับ ให้สมาชิกในกลุ่ม หรือสมาชิกสาขาช่างอื่นนะครับ ที่จำเป็นต้องได้ใช้เครื่อง มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลตัวเนี้ยของจีนตัวเนี้ยนะครับมันถูกนะครับ ราคามันถูก ราคาตัวนี้ผมสั่งซื้อมาไม่ถึง100กว่าบาทน่าจะประมาณ 79 บาท แต่มันรวมค่าส่งด้วยนะครับ สั่งใน Lazada นะครับ ประมาณ รวมค่าส่งประมาณ130หรือ150นี่แหละนะครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ ก็เลยนะครับ แล้วก็ลองมาแกะลองดูนะครับ